สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะได้ข่าวของการปลูกถ่ายไตหมูไปสู่มนุษย์นะครับสำเร็จเมื่อวันที่ 16 มีนาคมปี 2024 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากในวงการการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับ วันนี้ผมในฐานะของหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยก็อยากจะมาเล่าทุกคนฟังว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่โตนักนะครับ แล้วทำไมเราถึงมีความจำเป็นจะต้องเอาอวัยวะของสัตว์ชนิดอื่นเข้ามาสู่มนุษย์แทนที่จะเอาของมนุษย์ให้กับมนุษย์เองนะครับ รวมทั้งทำไมจะต้องเป็นอวัยวะของหมูที่สำคัญคือ แล้วทำไมมันถึงทำยากนักหนานะครับ ก็วันนี้จะเล่าให้ฟังเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับกรณีนี้เนี่ยผู้ป่วยเขาก็ประกาศชื่อนะครับคือคุณริชาร์ด สเลแมนนะครับอายุ 62 ปีเป็นผู้ชายนะครับมีโรคเบาหวานความดันสูง แล้วก็นำไปสู่ไตเสื่อมนะครับโดยครั้งแรกเนี่ยที่เขาไตเสื่อมเขาก็ได้รับการปลูกถ่ายแบบเอาไตมนุษย์สู่มนุษย์นะครับแต่หลังจาก 5 ปีผ่านไปไตมันก็วายนะครับก็เลยต้องกลับไปล้างไตใหม่ ทีนี้พอเขาได้ยินว่าเรามีนวัตกรรมที่น่าจะสามารถปลูกถ่ายไตหมูมาสู่คนได้ เขาก็สนใจแล้วก็ได้รับการปลูกถ่ายไตนะครับโดยการผ่าตัดเนี่ยทำขึ้นที่โรงพยาบาล Massachusetts General Hospital นะครับก็อยู่ในบอสตันนี่แหละนะเมืองที่ผมอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะฮะ ซึ่งจะว่าไปการปลูกถ่ายอวัยวะที่สำเร็จครั้งแรกในมนุษย์เนี่ยก็ย้อนไปเมื่อปี 1954 ที่โรงพยาบาลที่ผมทำงานในขณะนี้ก็คือ Brigham and Women Hospital ก็เป็นการปลูกถ่ายไตเหมือนกันนะครับ ก็วนมาจนถึงตอนนี้ครบรอบเท่าไหร่ 70 ปีแล้วนะฮะที่มีการปลูกถ่ายอวัยวะสำเร็จครั้งแรก แล้วตอนนี้จากคนสู่คนก็ไม่แล้วเอาจากหมูสู่คนนะครับ เหตุผลที่เราจะต้องการทำการปลูกถ่ายอวัยวะจากสัตว์สู่มนุษย์นะครับ มันมีหลักๆอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือปัจจุบันเนี่ยผู้บริจาคอวัยวะเนี่ยมันมีไม่เพียงพอต่อผู้ที่ต้องการรับบริจาคอวัยวะนะครับ ไม่พอจริงๆนะอันนี้ก็ต้องขอรณรงค์ให้ทุกๆคนเนี่ย คิดว่าตัวเองน่าจะต้องบริจาคอวัยวะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยเหลือมนุษยชาติได้ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้เหตุผลอันที่2นอกเหนือจากอวัยวะที่มันมีไม่เพียงพอแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของการที่การปลูกถ่ายอวัยวะ มันจำเป็นจะต้องใช้ยากดภูมิขนาดสูง ซึ่งก็จะนำไปสู่ผลข้างเคียงต่างๆ มากมาย ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังต่อไปอีกว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ แล้วมันต้องกินไปตลอดชีวิต ทีนี้ ถ้าเราเอาอวัยวะจากสัตว์มาใช้เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมันเพื่อที่จะให้เข้ากับมนุษย์มากที่สุด โดยที่อาจจะนำไปสู่การที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ยาในการกดภูมิเลยก็ได้ในอนาคตนะครับ นี่คือสาเหตุหลักๆ 2 อย่างที่ทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องพัฒนาความรู้เพื่อที่จะเอาอวัยวะของสัตว์มาใช้กับมนุษย์นะครับ การเอาอวัยวะปลูกถ่ายจากสัตว์อื่นมาสู่มนุษย์เนี่ยเราจะเรียกภาษาทางการแพทย์ว่า Xenotransplant นะครับ XENO แล้วก็คำว่า transplant ซึ่งแปลว่าการปลูกถ่ายนะครับ นี่แหละคือเราจำเป็นจะต้องคิดอย่างนี้ ทีนี้แล้วทำไมถึงต้องเป็นหมูด้วย ทำไมต้องเป็นหมูนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในกรณีของคนคนนี้ที่ได้รับการปลูกถ่ายคุณสเลมันเนี่ยนะครับเขาได้รับการปลูกถ่ายจากหมูชนิดที่เรียกว่า Yucatan pig นะครับหมู Yucatan เนี่ยครับที่มีการตัดต่อพันธุกรรมถึง 69 ตำแหน่งด้วยกันนะครับเพื่อที่จะให้มันเข้ากับคนคนนี้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ทำไมต้องเป็นหมู ต้องบอกอย่างนี้ครับเหตุผลแรกหมูเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอวัยวะขนาดใกล้เคียงกับคนมากที่สุดนะครับอันที่2เรามีการเลี้ยงหมูอยู่แล้วโดยเป็นปกติเราก็มีการรับประทานอยู่แล้วนะครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากในการเพาะพันธุ์หมูแล้วก็เลี้ยงมันนะครับ อวัยวะของหมูเนี่ยมันเติบโตค่อนข้างเร็วเมื่อเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นเช่นถ้าเราไปเอาจากลิงอย่างเงี้ยนะครับลิงมันก็เลี้ยงลำบากหน่อยนะครับแล้วก็เราไม่ได้กินลิงเป็นประจำดังนั้นเนี่ยการที่เราเอาอวัยวะจากลิงจากอะไรพวกนี้มามันอาจจะลำบากมากกว่าปกติเยอะแล้วก็อาจจะต้องมีการควบคุมขนาดของอวัยวะให้มันเหมาะสมด้วยซึ่งก็ยากกว่าเดิมอีกนะครับ อันต่อมาก็คือว่า ถ้าเราเอามาจากสัตว์เนี่ยเราจะสามารถทำการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมันได้นะครับแล้วเวลาเราเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของหมูเนี่ยนะฮะ มันก็มีความ บางอย่างที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับหมูมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราเอามาใช้นะคือมันเลี้ยงง่ายเรามีประสบการณ์การเลี้ยงอยู่แล้วนะครับแล้วอวัยวะขนาดมันก็ใกล้เคียงคนมันก็เลยต้องเอาหมูมาทำนี่แหละทำการปรับเปลี่ยนพันธุกรรมบางอย่างเพื่อให้เข้ากับคนนะฮะ นี่แหละคือเหตุผลหลักๆทีนี้ ถ้าพูดถึงวงการนี้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านบางท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะมันเคยมีคนปลูกถ่ายหัวใจของหมูเข้าสู่มนุษย์นะครับแล้ว ตาย ทำไมตาย ผมต้องขอเล่าปูพื้นตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าไปสู่การปลูกถ่ายอวัยวะจากสัตว์สู่คนนะทำไมมันยากเพราะว่า การปลูกถ่าย หัวใจเนี่ยใน2เคสนั้นเนี่ยคือทำที่มหาวิทยาลัย ของ Maryland นะครับ University of Maryland Medical Center ที่บัลติมอร์นะครับทั้ง2เคสเลยตั้งแต่ปี 22 กับปี 23 นะครับโดย2เคสนี้เนี่ย คือเคสแรกเนี่ยเขาเสียชีวิตเพราะว่ามีการต่อต้านหัวใจนะครับใช้เวลาประมาณสัก2เดือนเขาก็เสียชีวิตแล้วปรากฏว่าไปเจอไวรัสชนิดหนึ่งด้วยนะครับชื่อว่า porcine CMV นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิตในคนคนนี้ได้ อีกคนนึงก็เหมือนกันคือปลูกถ่ายไปไม่นานก็เกิดการต่อต้านหัวใจแบบชนิดที่เป็นแอนติบอดีทำลายหัวใจทิ้งนะครับ เนี่ยก็คือทำไมมันถึงยากอยู่ได้แค่ประมาณ2เดือนแล้วก็เสียชีวิตเฮ้ยแล้วไตมันอยู่ได้นานกว่านั้นเหรอนะครับ มันอยู่ได้นานกว่านั้นนะครับ น่าจะนานกว่านั้น ทำไมมันถึงน่านานกว่านั้น เพราะว่าเราพอจะมีหลักฐานทางการแพทย์ครับ เรามีการทดลองในลิงก่อนนะฮะ โดยการปลูกถ่ายไตของหมูเข้าไปสู่ลิง แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ มีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมจนกระทั่งเราสามารถที่จะทำให้ไตเนี่ยมันอยู่ในลิงได้นานเกิน 2 ปีครับ นานเกิน 2 ปี นับเป็นความสำเร็จขั้นยิ่งใหญ่มากๆ ที่มีการปลูกถ่ายอวัยวะจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปอีกชนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นจึงจะเป็นสิ่งที่เราเริ่มมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และถ้าถามผมจริงๆเนี่ย การที่เราปลูกถ่ายอวัยวะจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปอีกชนิดหนึ่งเนี่ย เราควรจะเริ่มจากอวัยวะที่มันปลอดภัยและทำได้ง่ายก่อน ในที่นี้ก็คือเรื่องของไต เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไตเราเกิดวายขึ้นมาเนี่ย เราตัดทิ้งได้เลยนะครับ เราตัดทิ้งหรือไตเรามีการติดเชื้อรุนแรงเราตัดทิ้งได้เลย แล้วเราก็ยังสามารถเอาคนไข้ไปอยู่บนเครื่องล้างไตได้อยู่ แต่ถ้ามันเป็นการ ผิดปกติของหัวใจจากหมูมาสู่คนแล้ว คนไข้มีแต่ตายกับตายเท่านั้นนะครับ ปลูกถ่ายไปปุ๊บถ้ามันมีปัญหาก็ตายลูกเดียวเลย มันไม่มีเครื่องอะไรที่มาพยุงได้นะครับ นั้นไตจึงเป็นอวัยวะหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่ทางการแพทย์เราให้ความสนใจมากนะฮะ ทีนี้คำถามก็คือ เฮ้ย แล้วมันยากยังไง การปลูกถ่ายไตหมูมาไตคน ถ้าไม่นับเรื่องขนาด ขนาดเราก็วัดละ โอเค หมู Yucatan เนี่ยดีสุดละนะครับ และเราก็ไปเลี้ยงใน โรงเลี้ยงที่มันมีการปลอดเชื้อสุดๆนะครับ มันมีอย่างนี้ครับ เซลล์ของหมูกับเซลล์ของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นบนผิวของเซลล์เนี่ยมันก็จะมีโปรตีนหลายๆอย่างซึ่งคนไม่มี ทีนี้พอมันเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยใส่เข้าไปในร่างกายคน คนก็จะทำการต่อต้านอวัยวะของหมูแบบฉับพลัน ที่เราเรียกว่า hyperacute rejection ซึ่งเกิดจากการที่คนเนี่ยมีโปรตีนแอนติบอดีต่อต้านหมูอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากินหมูเข้าไปเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเราเอาหมูเข้าไปแล้วเจอเลือดเราเนี่ยเป็นอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าโปรตีนจากหมูเนี่ยมันไม่ได้ถูกย่อยเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปทั้งอันเนี่ย อย่างเช่นไตทั้งก้อนเนี่ยใส่เข้าไปในมนุษย์นะ เลือดของมนุษย์เนี่ยที่มันมีภูมิคุ้มกันอยู่มันมาเจอปุ๊บโปรตีนของหมูยังอยู่ตรงนั้นทำลายทิ้งเลย แต่ถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยโปรตีนของหมูพวกนี้มันจะถูกย่อยจนกระทั่งเป็นกรดอะมิโน ซึ่งพวกนั้นจะทำให้แพ้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เราสามารถกินได้ แต่นี้ไม่นับถึงในกรณีที่คนบางคนกินอาหารบางอย่างเราแพ้นะ วันนี้เราไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น เราจะข้ามไปก่อนนะครับ ว่าทำไมมันถึงเกิดการแพ้ในคนที่กินอาหารทะเลกินไอ้อย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับ เราข้ามไปก่อนนะฮะ อันแรกเรามีโปรตีนที่ไม่เหมือนกันละนะครับ แล้วร่างกายมนุษย์เนี่ยก็จะสร้างแอนติบอดีไปจัดการมันทำให้มันเสียเลยนะครับ เนี่ยอันนี้อันที่1อันที่2คือมันมีเชื้อโรคบางอย่างมีอยู่2ตัวเลยที่สำคัญมากๆนะครับ ตัวแรกคือ porcine retrovirus ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆ กลุ่มไวรัสเอดส์ คล้ายๆกลุ่มไวรัสเอดส์เลย ซึ่งไอตัวสายพันธุกรรมของมันเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในสายพันธุ์ของมนุษย์ได้นะครับ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการตัดต่อยีนเพื่อเอาไอไวรัสเนี้ยออกไปจากหมูให้ได้ อันที่ 3 ก็คือไวรัสอีกชนิดหนึ่ง เราจะเรียกว่า porcine cytomegalovirus หรือ porcine CMV แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ porcine roseolovirus นะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คนปลูกถ่ายหัวใจคนแรกจากหมูสู่คนเสียชีวิตด้วยส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ คือมันก็เลยมีความยากลำบากตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น ไม่ใช่แค่เรื่องของการยอมรับของอวัยวะนะฮะ มันยังมีเรื่องของโมเลกุลบางอย่างที่อยู่บนเซลล์ของหมูเนี่ย ที่ทำให้เวลาเลือดคนผ่านไปตรงนั้นแล้วเนี่ยมันเกิดการอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณอวัยวะนั้นทำให้ถ้าเราปลูกถ่ายไตหมูโดยที่เราไม่เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมแล้วเนี่ย เลือดมันก็จะอุดตันในนั้นทำให้อวัยวะนั้นขาดเลือดแล้วก็ตายไปเลย ดังนั้นเนี่ย สิ่งเหตุผลหลักๆที่เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงของไตหมูเพื่อที่จะให้เข้าสู่คนได้เนี่ยก็มีดังนี้นะครับ คำถามก็คือเฮ้ยแล้วเขาเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างตั้ง69ตำแหน่ง ผมจะขอแบ่งเป็นทั้งหมด3อย่างดังนี้นะครับอย่างแรกนะครับเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตบนผิวเซลล์ที่ทำให้ร่างกายของมนุษย์เนี่ยต่อต้าน อย่างที่2คือเป็นโปรตีนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของหลอดของลิ่มเลือดในหลอดเลือดนะครับอย่างที่3เป็นโปรตีนที่ช่วยในการป้องกันการ ต่อต้านจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ3อย่างนี้ที่เขาเข้าไปจัดการนะครับแต่มันจะเป็นตัวอะไรนั้นผมก็คิดว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ดีกว่าเนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วคนทั่วไปอาจจะเข้าใจได้ลำบากมากมายนะครับแต่ นะอันหนึ่งคือโมเลกุลคาร์โบไฮเดรตหรือที่เรียกว่าไกลแคนบนผิวของเซลล์หมูเนี่ย มันมีหลายอย่างซึ่งคนไม่มี นะครับแล้วถ้าเราดันใส่มันเข้าไปด้วยอันนี้คนก็ต่อต้านแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่น SD วงเล็บ A นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ ตัว alpha gal นะครับพวก เป็นโมเลกุลคาร์โบไฮเดรตอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวอื่นอีก2มีทั้งหมด3ตัวที่เขาตัดทิ้งไปนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดก็จะมีกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีโปรตีนบางตัวนะที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านด้วยการไปเอาระบบภูมิต้านทานมันมาทำให้เกิดเรื่องนะครับ ทีเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าพอเราเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วเนี่ยหลักๆของเราในหัวที่เราคิดก็คือเฮ้ย ในฐานะหมอที่ปลูกถ่ายอวัยวะนะเราจะคิดว่าอวัยวะอันหนึ่งเนี่ยเวลาเข้าไปในร่างกายคนไข้เนี่ย ทำไมมันถึงถูกทำลายได้ข้อแรกมันมีแอนติบอดีแล้วเรารู้ใช่ไหมแอนติบอดีไปจับเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดการทำลายขึ้นมา วิธี2ก็คือเป็นวิธีที่ใช้ระบบภูมิต้านทานที่เรามีมาแต่กำเนิดที่เราเรียกว่า innate immunity แล้วเราไปเจอของแปลกๆก็จะโดนทำลายทิ้งนะครับหรือบางทีจะใช้ระบบอันนึงซึ่งเรียกว่า complement อันนี้เป็นระบบที่แบบสุดโหดมากเลยมันเหมือนเป็นระเบิดปรมาณูเลยอะถ้าเราไม่ปิดมันไว้นะแล้วมันลงไปที่อวัยวะนี้มันระเบิดตุ้มเดียวเจ๊งหมดนะครับเจ๊งหมดเลยนะฮะ ระบบ complement เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแพทย์มาฟังเนี่ยก็จะพอเข้าใจนิดนึง แต่ว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีแอนติบอดีก่อนถึงจะมีการกระตุ้น complement ไม่จริงครับ มันสามารถกระตุ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีแอนติบอดีก็ได้ แล้วมันมีการทดลองแล้วด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของหมูเนี่ยนะครับในคาร์โบไฮเดรต3ตำแหน่งนั้น ต่อให้มันไม่มีคาร์โบไฮเดรต3ตำแหน่ง ก็ยังมี complement ไปเกาะได้อยู่ เราเลยคิดว่ามีเหตุผล 2 อย่าง อย่างแรกมันมีโปรตีนอย่างอื่นที่เราไม่ได้นับนะครับ แล้วอันที่ 2 ก็คือระบบของหมูมันไม่สามารถยับยั้งระบบ complement ของคนได้นะครับ มันก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบของหมูให้มันมีการยับยั้ง complement ของคนได้นะครับ ตัดต่อเข้าไปในยีนเพิ่มเติมอีกนะครับเช่น CD55 นะครับ หรือ Decay Accelerating Factor พวกนี้นะฮะ หรือในหมูบางชนิดเขาก็อาจจะใช้ตัว CD59 หรือ Membrane Inhibitory of Reactive Lysis ได้นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ต้องสนใจแล้วกัน มันมีชื่อเรียกหลากหลายอันนะฮะ ก็พวกนี้แหละคือ 1 เรื่อง ไอ้ complement นะครับ อันที่ 2 คือเรื่อง antibody อันที่ 3 เรื่องของ T cell ละ T cell นี่ผมพูดบ่อยมาก เพราะว่ามันเป็นเซลล์ของมนุษย์ที่เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะครับ ที่วิ่งเข้าไปแล้วก็ทำหน้าที่ตรวจตราว่าอะไรคือสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย และในที่นี้ก็คือหมูนี่แหละครับ คือสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะครับ ถ้าใครยังพอจำที่ผมเล่าไปได้เนี่ย T cell เนี่ยมันจะรู้ว่าสิ่งแปลกปลอมอีกตัวหนึ่งคืออะไร คือมันจะต้องไปจับกับโมเลกุลอันหนึ่งชื่อว่า MHC นะครับ หรือ Major Histocompatibility Complex นะครับ อีกคำหนึ่งซึ่ง MHC เนี่ยก็มีอีกคำเรียกหนึ่ง ถ้าในคนเราจะเรียกว่า Human Leukocyte Antigen ตัวนี้เป็นตัวที่บ่งบอกเซลล์เลยว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีปัญหาอะไรให้มันจัดการ ของหมูเนี่ยมันก็มี HLA เหมือนกัน แต่มันจะไม่ได้เรียกว่า HLA มันจะเรียกว่า SLA Swine นะครับ ซึ่งก็คือหมู Swine Leukocyte Antigen ไอตัวเนี้ยในเซลล์หมูมันก็จะไปจับกับ T เซลล์ของคนทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านกัน ดังนั้นเราจึงจะต้องมีอะไรก็แล้วแต่ที่ไปยับยั้งปฏิกิริยานี้ไม่ให้มันต่อต้านกันให้ได้นะครับงั้นตอนนี้เท่าที่เราฟังมา เราก็เจอว่าวิธีในการทำลายด้วยระบบภูมิต้านทานมันมี 1 innate immunity นะครับ เช่น NK cell เช่น complement เป็นต้นนะครับ macrophage เป็นต้น ระบบ antibody นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่รุนแรงมากที่สุดนะครับ ระบบที่ 3 คือ T cell นะ ไอ้3อย่างเนี้ยที่เราต้องไปจัดการ นี่คือระบบเรื่องภูมิต้านทานนะ แต่มันก็จะมีอย่างอื่น เช่นตัวที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดในหลอดเลือดนะครับ และอื่นอีกมากมาย ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนไปอ่านได้ว่าไอ้หมู Yucatan ที่เขาทำเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ คือเอาง่ายๆ มีการตัดไอ้พวกคาร์โบไฮเดรตออกไปจากหมูนี้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มีการตัดไอ้ตัวไวรัส porcine retrovirus ออกไป มีการสกรีนหาตัว porcine CMV แล้วก็ porcine roseolovirus นะครับ นี่คือของหมูออกไป มีการใส่ยีนของมนุษย์เข้าไป เป็นยีนที่เอาไว้ใช้ในการต่อต้านไม่ให้ ไม่ให้ตัวเซลล์ของหมูเนี่ยเจอ complement ทำลายนะครับไม่ให้หลอดเลือดมันตัน แล้วก็มีตัวนึงคือป้องกันไม่ให้มีการเสียไปของหลอดเลือดแล้วก็ไม่ให้มีการอักเสบนะครับฟังดูแล้วมันยุ่งยากใช่ครับมันยุ่งยากมากๆผมถึงถือว่ามันเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้อันนี้คือหลังจากปลูกถ่ายไปเนี่ยคนไข้ก็จำเป็นจะต้องใช้ยากดภูมิบางชนิดอยู่ซึ่งยากดภูมิที่ใช้ในคนนี้ยังไม่เปิดเผยนะครับสู่สาธารณชนแต่ถ้าเราไปดูในการปลูกถ่ายอวัยวะคือหัวใจที่ผ่านมาทั้ง2เคสนะครับที่ University of Maryland ตัวนั้นเนี่ยเขาใช้ ในเคสที่1กับเคสที่2เนี่ยไม่ใช่ใช้ตัวเดียวกันนะครับเคสแรกรู้สึกจะใช้ CD40 นะครับเคสที่2ใช้ CD154 หรือ CD40 ligand นะครับซึ่งตรงนี้ผม อธิบายมันอาจจะเข้าใจได้ยากหน่อยนะครับไอ้2ตัวนี้ CD40 กับ CD40 ligand เนี่ย ถ้ามันทำงานมากจนเกินไปมันจะเกิดปัญหาคืออวัยวะมันจะเสียแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนเป็นหมอก็ไปอ่านตรงนี้เพิ่มนิดนึงแล้วกันวันนี้ผมก็คงไม่ลงรายละเอียดตรงนั้นนะแต่ว่าอันนั้นเป็นยาที่เขาใช้ในกรณีของการปลูกถ่ายหัวใจจากหมูสู่คนผมก็คิดว่าจาก การปลูกถ่ายไตจากหมูสู่คนก็อาจจะเป็นอันนี้เหมือนกันนะครับ จริงๆถ้าบอกว่านี่คือการปลูกถ่ายไตจากหมูสู่คนครั้งแรกของโลกก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเคยมีมาแล้วที่ University of Alabama Birmingham นะครับทำเมื่อน่าจะ2ปีที่แล้วมั้งครับแต่ว่าทำในคนไข้ที่สมองตายไปแล้วโดยใส่ไตของหมูเข้าไปสู่คนแล้วก็ไตของหมูเนี่ยมีการเปลี่ยนพันธุกรรม คล้ายกับกรณีของหมู Yucatan ในกรณีของคุณสเลแมนนะครับ แต่ว่าของเขามีวิธีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ใช้กรรมวิธีเรียกว่า thymo kidney อันเนี้ยถ้าใครมาฟังตรงนี้จะโอ้โหตื่นเต้นอะไรคือ thymo kidney วะไม่เคยได้ยินมาก่อน thymo kidney ก็คือการที่เอาต่อมไทมัสของหมูตัวนั้นเนี่ยใส่เข้าไปในแคปซูลของไต เป็นเวลา2เดือนแล้วจึงเอาไตนี้ไปปลูกถ่ายให้คน ทำไปทำไม เพราะว่าไอ้เนื้อเยื่อไทมัสของหมูตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า มันได้เลือดที่เป็น T เซลล์ของคนเข้าไปในนั้นใช่ไหมมันจะบอก T เซลล์บอกว่าเฮ้ยเราอย่าไปทำลายเนื้อเยื่อหมูซะเลยนะครับไทมัสเนี่ยเปรียบเสมือนโรงเรียนสอน T เซลล์ครับ เวลาเรามี T เซลล์ซึ่งมันเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งใช่ไหมถ้าเรามาที่โรงเรียนมันจะโรงเรียนจะบอกว่าอันเนี้ยทำลายได้อันเนี้ยอย่าไปทำลาย นะครับ นี่เราก็ใช้โรงเรียนของหมูสอนเม็ดเลือดเซลล์คนเลยครับ นะเราก็เจอว่าวิธีนี้สามารถที่จะช่วยทำให้ไตมันอยู่ได้นานขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามในกรณีที่เขาทดลองกับคนที่คนไข้สมองตายทั้งหมด2คนนั้นเขาก็ไม่ได้เก็บคนไข้ไว้นานเพราะว่าก็จะเก็บคนไข้ที่สมองตายไปแล้วนานๆเนี่ยมันก็ผิดจริยธรรมนะครับดังนั้นเขาก็เลยเก็บไว้น่าจะประมาณสัก2วัน3วันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ปล่อยให้คนไข้เขาเสียชีวิตไปตาม ธรรมชาตินะฮะ นี่แหละ มันก็เลยเป็นสุดยอดนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าถามผม ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เราคงต้องมาดูละ เพราะว่าเราพยายามจะยับยั้งไม่ให้แอนติบอดีทำลายหมูละ เราพยายามจะยับยั้งไม่ให้ complement ทำลายหมู เราต้องการไม่ให้มีเส้นเลือดไปอุดตัน เรามีการปรับเปลี่ยนยีนละ เราดูเรื่องของการติดเชื้อของหมู แต่ว่าเราดูแค่ 2 ไวรัสเท่านั้นนะครับ คือเมื่อกี้ที่หมอบอกก็คือ porcine retrovirus นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น porcine cytomegalovirus porcine roseolovirus นะครับ พวกนี้เป็นไวรัสประหลาด แต่เราไม่รู้ว่ามีอะไรอื่นอีกหรือเปล่าที่เราไม่ได้ตรวจ นะครับ พวกไวรัสพวกนี้มันจะยุ่งกับ DNA มันจะตรวจได้ยากมาก แล้วก็เราไม่แน่ใจก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหาของไอไวรัสพวกนี้คือเนื่องจากว่ามันมาจากสัตว์ เราก็อาจจะไม่มียาที่ไปต่อต้านมัน ที่เหมาะสมนะครับ และต่อให้เราพยายามให้ตายยังไงเนี่ย เซลล์หมูในปัจจุบันนี้เรายังไม่สามารถทำให้มันเหมือนคนได้ 100% ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดการต่อต้านได้อยู่ดี ดังนั้นคนที่ได้รับการปลูกถ่ายก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ยากดภูมิต้านทานนะครับ ในอนาคตถ้าผมพัฒนาทางด้านของอวัยวะที่มันมาจากสัตว์เนี่ย มันจะพัฒนาไปยังไง ตรงนี้ผมว่ามันน่าสนใจมาก น่าสนใจมากยังไง ข้อแรกปัจจุบันเราพยายามทำให้อวัยวะหรือเซลล์ของหมูเนี่ยคล้ายคนมากที่สุด ถูกไหมฮะ แต่มันไม่มีทางหรอกครับ ยังไงก็ต้องมีโปรตีนอะไรบางอย่างในหมู ซึ่งเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงมันได้หมด มันอาจจะมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนตัวก็ได้ แล้วเปลี่ยนมันทุกตัวมันคงทำไม่ได้นะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องมาอีกขาหนึ่งละ ในเมื่อเราเปลี่ยนมันไม่ได้ใช่ไหม เราทำให้ไตของหมูอ่ะมันทนต่อภูมิต้านทานของเราได้ไหม นะครับ เราจะเรียกภาวะนี้ว่า immune tolerance ก็คือ ภูมิต้านทานของร่างกายคนที่รับบริจาคไตหมูเนี่ยไม่ตอบสนองต่อไตหมูโดยการทำลาย มันก็มีคนคิดเหมือนกันครับ อย่างเช่น ตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้มีโมเลกุลบางอย่างเพิ่มขึ้นในหมู เช่น HLA-G HLA-E พวกนี้มันจะทำให้เซลล์ของหมูไม่โดนทำลาย เพราะว่าเซลล์ของภูมิต้านทานคนมาเจอตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ย อันนี้พวกเดียวกันไม่ทำลายดีกว่านะครับ มันเป็น HLA ชนิดพิเศษนะครับ ที่ทำให้มันไม่เกิดการทำลายได้ แต่ก็มีอย่างอื่นอีกเหมือนกันเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆแล้วกัน แล้ว HLA-G เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้ เวลาที่เราท้องลูกเนี่ย เราไม่ทำลายลูกในท้อง ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราไม่ทำลายลูกในท้อง เพราะว่าตัวนี้มันมีส่วนที่สำคัญ HLA-G และก็ HLA-E นี่แหละนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวซึ่งเราพัฒนาในอนาคตให้มันสามารถทนต่อไอตัว ของอวัยวะที่มาจากสัตว์ได้มากขึ้นนะครับ บางคนก็อาจจะถามแล้วอย่างนี้ทำไมเราไม่สร้างอวัยวะขึ้นมาเอง แล้วสเต็มเซลล์มันอยู่ตรงไหน ใช้สเต็มเซลล์ช่วยได้ไหม ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าสเต็มเซลล์ปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถทดแทนอวัยวะแบบนี้ได้เลยนะครับ คือสเต็มเซลล์เนี่ย ล่าสุดที่ผมดูนะ เราสามารถทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์ของอวัยวะที่ต้องการเช่นหัวใจได้ แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นแค่แบบอย่างมากก็ 24-48 ชั่วโมงแล้วมันก็หายไปเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะสร้างมันได้นะครับ แล้วอวัยวะเทียมบางคนก็บอกว่าเนี่ยก็เรามีเครื่องปริ้น3มิติ 3D printer ทำแล้วไม่ปริ้นมันออกมาเลยแล้วก็เอาเซลล์ไปแปะ วิธีนี้กำลังถูกพัฒนาอยู่ครับ เราจะเรียกว่า scaffolding scaffold ก็คือเป็นโครงนะครับ แล้วเราก็เอาเซลล์ที่เราโคลนมาเนี่ยใส่เข้าในโครงให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างที่เราต้องการ แล้วก็ไปเป็นอวัยวะนั้นนะครับ ก็มีคนทำสำเร็จแล้ว แต่เป็นเซลล์ที่มันง่ายๆ ก็คือหลอดลมนะครับ เราทำหลอดลมสำเร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังทำพวก กระเพาะปัสสาวะอยู่นะครับ จริงๆกระเพาะปัสสาวะก็สำเร็จแล้วเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าอวัยวะที่มันดูมีความซับซ้อนมากกว่านั้น เช่นไต เช่นปอด เช่นหัวใจเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราควบคุมให้เซลล์ต่างๆ มันกลายไปเป็นเซลล์ที่เราต้องการตามโครงที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้นะครับนั้นอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปในอนาคตนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ในกรณีของคุณสเลแมนเนี่ยผมก็หวังว่าจะปลูกถ่ายแล้วก็สำเร็จนะครับ เพราะถ้าสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยต่อไป ก็จะมีความหวังให้กับผู้ป่วยที่ต้องการอวัยวะเป็นอย่างมากนะครับ เราก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ให้ผมเดานะ เรื่องนี้มันต้องใช้เวลาประมาณสัก10 ปีถึงจะถือว่าสำเร็จมากๆนะครับ และถ้าถึงเวลานั้น ใครก็ตามที่เลี้ยงหมูเป็นประจำอยู่แล้ว และมีโรงเลี้ยงหมูแบบพิเศษ หมู Yucatan นะครับ รวมทั้งสามารถที่จะมีเทคโนโลยีการปลูกการปรับเปลี่ยนยีนให้เหมาะสมได้นะ ทำงานร่วมกับหมอที่ปลูกถ่ายอวัยวะนะ สุดยอดมากเลยแหละ สุดยอดทั้งในเชิงธุรกิจ ในเชิงจริยธรรม ในเชิงช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ คือ 3 อย่างมันมารวมกันในอันเดียวกันได้ มันสุดยอดมากนะครับ แต่วันนี้ผมอาจจะพูดแล้วผมตื่นเต้นมากเกินไปหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็น งานที่ผมทำโดยตรงเลยมันรู้สึกว่า ว่าเรามาทางนี้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เลยพูดซะยาวหน่อย แต่จริงๆก็หวังว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามีคุณหมอคนไหนมาฟัง ถ้าเป็นหมอที่เป็นนักเรียนอยู่ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าในสายเนี้ย มันสนุกมากและเราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง ถ้าเราสามารถจะพัฒนาทางด้านสายนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ มันมีความสุขมากๆ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ของงานวิจัยที่มันละเอียดกว่านี้ให้ทุกคนเข้าไปดูเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เล่าลงรายละเอียดเพราะว่ามันอาจจะยากจนเกินไปนะครับ ไม่ใช่ยากธรรมดายากมากด้วยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียด แต่ถ้าสนใจจริงๆ หรือเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นหมอที่เกี่ยวข้องกับการปลูกถ่ายอวัยวะ และอยากรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเองนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ